สวัสดีครับ รอบนี้เดี๋ยวไปเขาหัวช้างกันครับผม เขาเรียกนะสลูโละใช่ไหมพี่
รู้เรื่องครับผม
สลูโละประมาณกี่นาทีพี่ถึง
กล้วย ฮะ
ประมาณกี่นาทีถึงพี่
โอ้โหหลายชั่วโมงอยู่
หลายชั่วโมงเลย
ไม่ต้องพูดถึงว่านาทีมันเป็นชั่วโมงกว่า
นี่เราต้องข้ามนี้ใช่ไหมพี่
ครับผม
เปียกไหมเนี่ย
อยากรู้
เอ้าเหรอ
เปียกเลยเหรอ
แล้วต้องข้ามแบบนี้อีกกี่ครั้งพี่
ฮะ เยี่ยมเยี่ยม
นะพี่ต้องข้ามแบบนี้อีกกี่ครั้ง
ฮะ แบบนี้เหรอสี่
สีน้ำเหรอครับ
น้ำ
แต่มันจะเล็กกว่านี้ใช่ไหมอื่นอ่ะ
ไม่เล็กก็ใหญ่กว่านี้อีกเพราะว่าไอ้มันจะพื้นที่ดีกว่านี้มันเป็นก้อนหิน
เหรอ พี่ได้อันสุดท้ายบอกด้วยนะต้องเอาน้ำตรงนั้นขึ้นข้างบนใช่ไหม
ครับ
บอกด้วยนะผมได้ตัก
เดี๋ยวก่อนจะสตาร์ทขึ้นเขาก็ต้องพักก่อน
สลูโละครับจังหวัดตากครับผม
เล่นน้ำเลย
เอ้ยจังหวัดกาญครับกาญใช่ไหมเนี่ย
การนะ
กาญจนบุรีนะครับผม
กาญจนบุรี
ตอนนี้ 11:16 นาทีครับ
ข้างเสียที่เดียว
คืนนี้ครับยอดนั้นครับ
ลงอีกเส้นหนึ่งเหรอคะ ไม่ผ่านทางนี้ใช่ป่ะ
เห็นไหม
อ๋อ ลงอีกเส้นหนึ่ง
นู่นครับเห็นไหมครับนั่นครับ คืนนี้ครับผมแคมป์แรก ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ข้ามน้ำครั้งที่สอง นี่ครับ แบบนี้ครับผม เที่ยงครับ ข้ามครั้งที่สามครับ แล้วข้ามอีกสองครั้งใช่ไหมพี่
มีที่หนึ่ง
อีกที่เดียว
ที่
อ๋อโอเคครับ พี่ก็บอกแต่ก่อน น้ำเยอะกว่านี้นะครับผม ปลาก็เยอะกว่าเดี๋ยวนี้เริ่มหมดลงเรื่อยๆแล้ว นู่นครับยอด แต่ต้องเดินไปทางนี้ครับ ปึ๊บแล้วไปอ้อมขึ้นมาทางนี้ ปุ๊บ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 นะครับ เที่ยงครึ่งแล้วครับ
ข้ามมาตอนนี้
ถ่ายไปนะครับเผื่อใครจะโชคดีครับผม
เนี่ย
เออยังพูดอย่างนั้นแหละใช่ใช่ เราเหยียบไอ้ เหยียบตัวใหม่ปุ๊บ
ครับ
ดีครับเหยียบคู่กลางนะครับคนอื่นก็เหยียบคู่นอกนะครับ
เอาไม่ได้เหรอ
เหยียบได้หมดนะ
มันดูแบบไม่ค่อยแข็งแรง
คงไม่ซวยนะครับผม คนอื่นเขาไปกันได้ครับไม่ไปไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ
อีนู่นนู่นนู่น
สี่สี่ไม้นะคะ
สีเลยโอ้ยรอดอะไรอย่างเงี้ย
คนนี้สี่ไม้นะคะ
รอดครับรอดครับ เที่ยง 45ครับกินข้าวนะผม
อ๋อได้เลยครับ ผมไปด้วยนะ ดูนะ
อันนี้นะครับน้ำสุดท้ายนะครับผม
ช้าละ
ต้องแบกจากตรงนี้ขึ้นยอดนะครับ พามาดูพามาดูน้ำสะอาดครับ เย็นเจี๊ยบ ใสสะอาด นี่ครับ บ่ายโมงครึ่งครับเริ่มออกเดินครับผม พักกันนานมาก
ตายแล้วพูดได้นี้ กันเดินอย่างเดียว
<laughs> 3 ชั่วโมงใช่พี่ประมาณเนาะ
ประมาณนั้นแหละ
ครับเดี๋ยวรู้ครับ ไข่ไก่ปลาครับผม แม่มันบินไปแล้ว 4 โมงกว่าๆครับ ถึงแล้วครับผม ประมาณ5 ชั่วโมงครับ เดินมั่งพักมั่ง5 ชั่วโมงครับผม ดูวิวครับดูวิวครับ ประมาณนี้ครับ
5 ชั่วโมงเลยเหรอ แปลว่าตั้งเวลาไว้3 ชั่วโมง
พักไปเยอะครับ กินข้าวก็2 ชั่วโมงแล้ว
เด็ดเด็ดเด็ดปวดอีก
เดี๋ยวมากูอีกหลายหลายเรื่องครับ
เข้าห้องน้ำอีก
ห้องน้ำอีก
พอคุณเที่ยวมาแล้วดู
ผักกูดดูผักกูด ผักกูดต้มเรียบร้อย อันนี้ครับจุดดูพระอาทิตย์ครับ เอ้าเขาขึ้นมาทางนี้กันเหรอ
แต่ได้หลายจุด
นี่ครับเดี๋ยวตอนเย็นมาดูพระอาทิตย์ตรงนี้ครับ พรุ่งนี้กลับทางนี้ครับผม ได้ นี่ครับลักษณะเป็นสันนะครับ
เอกกันนั่นนะ
ก็ได้นั่นน่ะเอาไปละ
เพราะว่าวิวก็ไม่ได้ต่างกัน
อ๋อวิวไม่มีแล้วมีแค่ตรงเนี้ยรูทเนี้ยกับที่ของที่
เอาไม่เป็นไรเราค่อยดูพระอาทิตย์ขึ้นไป อาทิตย์ตกค่อยเดินมา ประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวตรงนู้นครับเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูครับ
กูมาอยู่ว่าวะ
นี่พี่ลุงครับ ถ่ายคลิปได้ไหมพี่ พี่ลุงครับขอเบอร์โทรหน่อยครับพี่
098 427 4015 ครับ
098 427 4015ครับผมใครจะมาติดต่อพี่ลุงครับผม
โอ้โห ไม่ต้องถึงขนาดนั้น
เนินนี่เนินวัดใจวัดใจที่ตรงนี้
เอาดีๆ
อ่ะพี่อันนี้เขามาทางเดียวกันกับผมไหมแต่มาขึ้นทางนี้เหรอพี่
ไม่ใช่คนละทางของพี่มาตะวันออก
เขา อ๋อ
ของพี่บอยเนี่ยมาทางตะวันออกของผมอะ มาตะวันตกเพราะคืนแรกแคมป์ริมน้ำโอ้ย
ไหนพี่นอนตรงไหนแคมป์พี่ชี้คร่าวๆสิ
อยู่นู่น
นู่นเลยอ๋อ นี่ครับแคมป์ประมาณนี้ครับ โคกโคกโคก
โอ้ชีเด้
นี่ ไม่ผ่านไม่ผ่าน ไม่บอยถ่ายได้ <laughs> อันนี้สักกระเบือครับพี่
ใช่กระเบือโคก
ไหนโชว์หน่อยที่เป็นยังไง
ตำนานเลยครับเนี่ยตำนาน
ยังใช้ได้ไหมเนี่ย
อันนี้คือใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
ตำนานจริงครับ
อ๋อ
เพราะว่าต้องตำนาน
ยุคหินแล้วเนี่ย
ตำแป๊บเดียวไม่แหลกตำนาน
นี่แคมป์หนึ่งครับ ประมาณนี้ครับผม พี่เรียกต้นอะไรพี่
ตัวเนี้ยผมเรียกชื่อภาษาไทยผมเรียกไม่ถูกนะ
ไม่เป็นไรเอาชื่อภาษาธรรมดา
แต่ตัวเนี้ยเป็นตัวยานะ
ครับ ถ้าขยี้ปุ๊บทำไงต่อ
ขยี้ให้เต็มที่เลยว่ามันจะแหลกหรือเปล่ามันจะละเอียดหรือเปล่า
ถือ
เราขยี้ดูขยี้ปั่นเต็มที่เลย ปั่นเลยปั่นเลย
มันไม่ได้ก็หยิกอย่างนี้ดิ ถ้าอย่างนี้มันก็อยู่เหมือนเดิมนี่
ขยี้ปั่นไปเลยว่าใบไม้นี่มันแหลกทุกชนิด อ๋อแต่เราจะไปฉีกงี้ดิไปฉีก
เราฉีกเอ้าผมฉีกดิก็มันแข็งก็ต้องฉีกดิ
ถ้าฉีกนี่มันก็ไปแล้ว นี่นะ กินได้ไม่เป็นไร ยิ่งกินได้ยิ่งดีเลย
แล้วทำไงต่อ
ขยี้ไปเลย
ปุ๊บ
เดี๋ยว ให้ดู
ทีนี้ไงไปต่อ
แล้วผมจะบอกให้ นี่อ๋อตก
ตก นี่ ปุ๊บ
เนี่ยขยี้เต็มที่เลยนะ
ครับ
นี่ก็แล้วคลายเอามาดู
ปุ๊บ
เนี่ยจะเป็นลูกทรงเหมือนเดิม มันไม่เละมันไม่แตกเหมือนใบไม้อื่น มันจะนิ่มเลยเนี่ย
ใบนี้
อันนั้นใบไผ่ไม่ต้อง
เอาเหมือนทำเหมือนกันนะ
ใบไผ่มันแหลกอยู่แล้ว
ลองดู
อุ้ย
แหลกแหลกไปนี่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 
อันนี้
เอาต้องลองต้องลองไปลองไม่รู้
เนี่ย ใบไผ่มันแรกหมดนะ
อันนี้ไปนี่ไปนี่
นี่ เพื่อความแน่ใจใช่ไหม
ใช่
แต่นะผมขยี้เต็มที่แล้วผมก็เอากลับคืนรูปทรงเดิม
นี่สรรพคุณทำไงต่อทีนี้พี่
เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทีนึง
อธิบายมา
แหลกหมดแล้ว
แหลกปุ๊บทีนี้ทำไงต่อ
เละหมดแล้วเนี่ย
ทำไงต่อ ไปเดินไปอธิบายไป เดินไปด้วยเดินไปด้วย
นี่ใบ
ครับ
ไอ้พวกนี้นะเราจะชี้ให้ดูเฉพาะใบนะ
ครับผม
ไอ้พวกนี้มันเป็นยาตัวที่ว่าเชื้อโควิดอ่ะ
นี่นะ
เชื้อโควิดอ่ะมันฆ่าเชื้อ ตัวฆ่าเชื้อ แต่ว่ามันมีส่วนผสมอีก5 ชนิด ไอ้นี่อย่างแรกคือว่าเป็นแบบหัวเชื้อเลย
มีอะไรบ้างพี่
มันมีขิง
ขิง
แล้วก็กระชาย
กระชาย
ขิงกระชายฟ้าทะลายโจร
ครับ
แล้วก็อีกอย่างผมเรียกชื่อไม่ถูกนะ
ต้องใส่ไก่ลงไปไหมเนี่ย
ฮะ
ต้องมีไก่ใส่ลงไปไหม
อีกอย่างหนึ่งผมเรียกชื่อไม่ถูกนะ
อ่ะ
มันเป็นว่านนี่แหละแต่ว่าผมเรียกชื่อไม่ถูกนะอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อ ไม่เอาต้องเอาไก่ใส่ด้วยไหมไก่อ่ะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องไหมอ๋อ
อันนี้มันบอกว่า ถ้ารู้ว่าคนนั้นเป็นโควิดโดนโควิดใช่ไหม
ครับ
ต้มให้กินนี่ประมาณสัก3 แก้วหรือ4 แก้วก็พอ ให้กินแค่นี้แหละ แต่ตัวนี้รากมันจะขมมากต้องขูดที่รากนะ
แก้วเลยใช่ไหมพี่ แก้วไหนแก้วเป๊กหรือแก้ว
แก้วเป๊กนี่แหละ
โอ้แค่นิดเดียวดิ
แก้วเป๊กเราเนี่ย เราต้มน้ำเราก็กินในแก้วเป๊กนี่แหละประมาณสัก3 แก้วหรือ4 แก้วแค่นั้นแหละ
แต่ไม่ต้องไปดองอะไรใช่ไหม
คือว่าเชื้อ ไม่ต้องเชื้อนี่มันจะ ตายตัว เชื้อมันจะตายเลย แต่ตัวนี้เป็นตัวหัวเชื้อ
ทีนี้ผมถามต่อว่าไอ้ก่อนโควิดมาแล้วตัวเนี้ยมันไว้กินแก้โรคอะไร
ตัวนี้เหรอ
ครับ
แกนโรคไอ้ที่ อะไรเดี๋ยวนี้ โรคอะไรบ้างนะไอ้โรค ไม่ใช่อีสุอีสายที่ว่าเป็นตุ่มๆดำๆ ตุ่มเลย
ตุ่มๆดำๆด้วยตุ่มเล็กตุ่มใหญ่
เล็กๆเองตามตัวเราอะตามตัวเด็กเด็กก็มีผู้ใหญ่ก็เป็นได้
ถ้าตุ่มนี่ราชบุรีเยอะพี่
ส่วนมากนี่เด็กมันจะเป็นเยอะกว่า
อ๋อ
ส่วนมากเด็กมันจะเป็นเยอะกว่า เป็นคลื่นเนี่ย เป็นคลื่นเป็นตุ่มเหรอ แต่ตัวนี้มันเป็นตัวที่ว่าเป็นหัวเชื้อของมัน ถ้าไอ้ตัวนี้มันใส่ด้วยกันแล้ว
และ โรคนั้นแล้วโรคอะไรอีก
โรค ถ้าในจุดนี้ ในตัวพวกนี้ก็แต่ตัวนี้มันแน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าถ้าตัวอื่นนี่ ผมก็เรียกพวกไปนะ
แก้หวัดอะไรอย่างงี้ไหมเกี่ยวไหม
แก้หวัดได้
ได้ไหม ได้อีก
แค่วันนี้อันดับแรกนะ มันจะหายก่อนเลย
คือเราต้องผสมตามตัวเมื่อกี้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่
อืมโอเค
มันจะมีขิง
ขิง
กระชาย
ขิงกระชายปุ๊บ
ไอ้แล้วก็ไอ้ฟ้าทะลายโจร
ไก่ตัวหนึ่ง
ไก่ไม่ได้
<laughs>
<laughs> ฟ้าทะลายโจร
อ่า
ขิง แล้วก็กระชายฟ้าทะลายโจรแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ย
ครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนี่ที่ผมบอกเลยมัน เป็นว่านนี่แหละแต่ผมได้ชื่อไม่ถูกนะ
แล้วถ้ากินเข้าไปเลยอย่างเงี้ยเป็นอะไรไหม
ฮะ
กินเข้าไปตอนเนี้ยเป็นอะไรไหมพี่
เรายิ่งกินยิ่งดีเพราะมันต้านทาน พวกนี้ ไอ้ตัวนี้ตัวฆ่าเชื้อ แต่ตัวอื่นเป็นตัวยับยั้ง กันไว้
โอ้โหขมปีเลย
ไอ้ตัวนี้ตัวขม ตัวนี้ตัวขมแต่ตัวอื่นไม่ขม มันจะขมไอ้ตัวฟ้าทะลายโจรขม
ผมติดปากเลย
ฟ้าทะลายโจรนี่ขม
โอ้ขมมากเลยครับอันเนี้ย
แต่ว่าไอ้พวก ไอ้กระชาย
แล้วเรื่องนี้มีคนรู้ยังพี่มันถึงรัฐบาลยังเนี่ยเรื่องเนี้ย
เรื่องนี้เหรอ
ครับเขารู้ไหมว่าเรามียาแก้โควิดเนี่ย
ที่รัฐบาลนี่ เขารู้มาแค่ว่า3 ชนิดเอง
นะ
แต่ว่าไอ้2 ชนิดเนี่ยมันอยู่ในป่า
แล้วกัญชานี่แก้โควิดได้ไหมพี่
แก้ไม่ได้
เพราะว่า
การเฉย
กันเฉยๆ
ชั่วคราวชั่วคราวแล้วก็ป้องกันเฉย
อืม
แล้วก็ไอ้ว่านที่หนอน
ฮะ
กันได้ว่านที่หนอน หญ้าที่หนอน
แบบไหนอีกผ่านไหมเดินผ่านแล้วพวกนี้เราดูหน่อย
ผมไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
มันจะมีข้างล่างเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมลงไป
พรุ่งนี้ผ่านนะ
เดี๋ยวผมจะเช็คดู
ได้พี่
ถ้าหนอนนี่อยู่ในปลาร้าอะไรพวกนี้เราเอาไปขยี้เราใส่ในกระปุกปลาร้า หนอนตายหมด
เหรอได้เลยเหรอ
หนอนแบบว่ามันมีไข่เป็นแมลงวันเป็นก้อนๆใช่ไหม
ครับ ครับ
เราเอาไข่พวกนี้ไปวาง ไข่ไม่ฟักแล้ว ครับผม กินข้าวกันยังครับ
เดี๋ยวมาแจมกันหน่อยก็ได้พี่
มาพี่เดี๋ยวเอาคอนเสิร์ตมาพี่
ได้ มีเหลือให้ผมสักเป้งสองเป้งไหมครับ ครับเดี๋ยวไปดูวิวนี่หน่อยครับ
เราจะตกเย็นนี้
ใกล้จะตกดินอย่างดูแต่ว่าควันเยอะ ฮะ มาจากสังขบุรี
ครับพี่สวัสดีครับ
<laughs> ฮะ
เอาปลาไปทอดกินนี่ทำทุกหวาน
อ๋อได้
ปลาย่างเลยตัวทอด ปลาย่างกันเปล่า
ปลาย่างดี
พี่ไปย่าง
เดี๋ยวปลาทอดนี่เดี๋ยวให้พี่
โอ้ขอบคุณมากเลยพี่แต่กี้จะยกถุงมาแล้วแกบอกว่าเอาหมดเลยเหรอเลยต้องวางไหนพี่ก็ไหนแล้วกี้
มันจะยกไว้หมดเลย
เอาไปได้
เฮ้ยสองคนนี้รู้สึกลิ้นพันกันนะ
ใครพันกับใคร
ไม่ใช่
มาเร็ว
ไม่ผมกินยานี่มาเมาเลยเนี่ยดูดิ
ยาอะไรพี่
กูเจ็บคอตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
พลังใบ
อย่าเหรอ
นี่ไงนี่ยาอะไรยาอะไรพี่โก
มุเซีย
ฮะ
มุเซีย โย
ไม่ทราบเหมือนกัน
ใบขี้เหล็กต้องมีเจ
ไปคิดเล็กมึงดูเอง
ร้อนแล้วเนี่ยไม่เจอมันร้อน
มึงขี้ดู
ไม่เจ๊จะไปรู้เหรอพลังใบหรือเปล่า
ผมปีเลยอ่ะ
ใบขี้เหล็ก
แล้วมันจะทำให้สุขภาพดีไหมฮะ
ที่ยี่แทง
ผมปีเลยอ่ะ
เออเหนียวด้วยนะพี่
นี่แกบอกเป็นยาเนี่ยผมก็
อยู่
เออผมว่าน่าจะยิงอ่ะโอ้โหเหนียวยังอ่ะ
เดิน
ไม่เป็นไร
ผมก็เดินกินไปเนี่ย
ก็ได้เลย
โอ้
เยอะ ไก่ให้ผมอะเออผมไม่รู้จักเลย
ที่แถวตัวว่ะ
เก่ง
อันนี้ข้าวพี่ฮะ
น้ำซุปอะครับ
เหนื่อยพอ
น้ำซุปเหรอ
แล้วก็เหนื่อยพอ
น้ำซุปไอ้มันก็ไม่เชิงว่าน้ำซุป
ผมมากเลยไม่ไหว
เนี่ยพี่ไ
อะ
ที่
พี่
อ้น้ำแกง
ที่
มะปรางครับแล้วก็ปลาย่างครับ
อ๋อไม่ตัวไม่พวกเรามีคนว่าคนเดียวมันก็
ต้ม
แล้วกินข้าวสวยข้าวเหนียวพี่อย่างเงี้ยต้อง
คนเจอก็บ่อยหรอ
อ๋อข้าวสวยครับ
ข้าวสวยใช่ไหมครับ แล้วหุงแล้วพี่ข้าวอ่ะ
อยู่โอเค
ข้าวหุง
อ๋อนี่โอ้เสร็จแล้วโอ้เร็วกว่าเราอีก
นี่ถ้าเราจะมาผลาหรือวะ
เอานี่ใบไอ้นี่ดิใบมะกรูด
ประกูลเหมือนกันเลยที่เราขึ้นมาเย็นนี่ไง
เฮ้ยมันจบไปโก้
ฮะ
อันนี้ใบอะไรได้เรื่องเลย
ไปบ่องไงไปบ่องละ
โน่
อย่าเตี้ยนะเพื่อน
มู่อะไรมึง
ไม่บอกเขาแอบไม่บอกหรอกก็ไม่บอกหรอก
โอ้เหนียวด้วยเนี่ยใบไม่งโคตรเหนียวเลยขมจัดเลย
ไอ้นี่คุดพ่อมันหรือเปล่าเนี่ย
จ้าบเลยเด็ใบจ้าบเลย
พ่อบูเนี่ยตัวนี้แหละ
ผมติดลิ้นเลยเนี่ย
นี่เนี่ยพี่เอาทิ้งเลยเนี่ย ผมจัด
เดี๋ยวก็พาไปดูพระอาทิตย์ตกดินครับผม
ไม่ใช่จะชักบู
ตกแล้วครับพระอาทิตย์หมดแล้วครับ1 วัน
อารมณ์ว่าบอ
ประมาณ 11 โมงครับผมออกเดินครับผมเดี๋ยวไปแคมป์2ครับ บ่ายโมง 45ครับผม เห็นน้ำแล้วครับโอ้เดินมาไกลนะครับร้อนนะ ใครมาเตรียมน้ำมาเยอะๆนะครับ นี่ครับเดี๋ยวคืนนี้จะไปนอนข้างล่างนี่แหละเดี๋ยวดูก่อนว่านอนตรงไหน
อยู่ในบ้านแบบไม่ได้ยินเสียงน้ำไหลนะ
ถึงแล้วครับ วันที่3ครับ 11:30ครับออกเดินครับผม นี่ฮะแคมป์ก็ประมาณนี้แหละครับผมนอนได้ริมน้ำ มีสองทางให้เลือกนะครับ จะเลือกเดินริมน้ำหรือจะไปเดินนู่นครับ เดินในป่า ชื่ออะไรครับลูกนี้ครับ
เรียกชื่อไม่ถูก มันเป็นเถา
กินได้กินข้างในเหรอครับ
กินได้ครับกินได้ทั้งลูกเลย
ต้องกินตอนสุกนี่ใช่ไหมหรือต้องกินตอนไหน
ครับต้องปรุงแบบว่าต้มจืดกินอะไรพวกเนี้ย
ไม่ต้องเหลืองวันนี้ไหมหรือเท่านี้แหละ
ผัดก็ได้ เท่านี้ครับลูกเท่านี้ครับ
ยังไม่มีชื่อเรียกนะครับผม
เรียกไม่ถูกเหมือนกัน
ลูกหนามครับ
เขาเรียกอะไรไม่รู้แต่ว่า
ไปทางน้ำจะไกลกว่าทางบกกิโลนึงครับ ทางนี้สองทางนู้นหนึ่ง มีหอยด้วยครับ นี่ครับใกล้เคียงกับหอยจุ๊บแจงที่ใต้เลยนะครับผมเนี่ยที่พังงาเนี่ยเรียกหอยจุ๊บแจงอย่างเงี้ย แต่อันนี้ขึ้นต้นไม้ไม่ได้ครับ ที่พังงาขึ้นต้นไม้ได้
แต่บ้านผมที่ขึ้นต้นไม้ได้มีเชอรี่อย่างเดียว
ครับ
ขึ้นต้นไม้ได้ ขึ้นไปถ่ายบนต้นไม้
มันพี่ไม่ให้เชอรี่มาสอนมันนะ
ฮะ เชอรี่นี่ขึ้นต้นไม้ได้นะ
นั่นแหละให้เชอรี่มาสอนในหอยนี่เลย
อ้าวเจอตัวเดียว
เป็น
เป็น
นี่ครับ
มัน
พี่โก้อุตส่าห์ไปหามาให้ครับ
กา ปิดอยู่
นี่ถ้าที่พังงาจะขึ้นต้นไม้ได้นะหอยจุ๊บแจง ใกล้เคียงกันมากเลย
อ๋อเรียกชื่อว่าหอยจุ๊บแจง
ครับหอยจุ๊บแจง
ไอ้นี่ไม่รู้เขาเรียกไงนะ แต่ก็เจอตัวเล็กนะตัวใหญ่ไม่เจอ
ใหญ่เขากินกันหมดแล้วมั้ง
มันไม่หมดหรอแต่ว่ามันมองไม่เห็นมันพรางตัว มันแอบอยู่
โอเคพี่ได้
ไม่มีแล้ว
ปล่อยตั้งมัน นี่เหรอ
ตรงนี้ตรงนี้นะ
โหลึกดูลึกกันเนี่ย
มันก็ สะโพก
โอ้ ใส่จะตูดเปียก
ไม่อยู่ ไหวไหมล่ะ
ตูดเปียกตูดเปียก
โอ้เอียวผมเลยอ่ะ
ไปไปไปไม่ต้องหยุด
โทรศัพท์ก็ดีๆนะใส่กระเป๋าเราก็เปียกหมด ได้เอียว
ต้องเทิร์นต้องกระเป้เทิร์นหัว
หน้าฝนมันพังลงมา
ก็ยังพังอยู่เรื่อยพี่หรือมันหยุดแล้ว
มันก็พังเกือบทุกปีอ่ะ ปีนึงก็น้อยนึงก็ น้ำฝนลงมา
ถึงไอ้นี่เลยนะถึงกระเป๋าล่างเลยนะ ถึงกระเป๋าเนี่ย โดนโทรศัพท์เลยเนี่ย
แต่ว่าไปแล้วถึงเอวอ่ะ
ต้องเทิร์นหัว
ตรงนี้ที่เดียวที่ว่าลึกที่สุดอ่ะที่อื่นไม่มีที่ลึกนะ
โอ้ยเปียกแน่นอนถ้าไม่เทินอ่ะ
เปียกแน่นอนเปียกแน่นอน
ไอ้ที่ว่าถ้าไม่อยากเปียกก็มีอยู่ที่หนึ่งนะ
เอาขึ้นหัวก่อนดิ
นู่นนะ
เอาขึ้นหัวดิ
แต่ถ้าไม่อยากเปียกก็มีอยู่ที่หนึ่ง นั่นตรงนั้นอ่ะ
อ๋อนู่นน่ะตรงตื้นน่ะ
ไอ้ตรงที่เห็นแดงๆใช่ไหมแล้วก็ข้ามไปตรงนั้นแล้วก็เดินล่อมามันมีทางอยู่ไปอยู่ แต่ว่าอยากจะพามาที่นี่เพราะมันท้าทายหน่อย
ใช่ใช่
<laughs> อยากให้เปียกไง เพราะเมื่อวานมันร้อนมันเยอะแล้ว
เออ
อยากให้เปียกอะไรพามาที่นี่แต่ทางนู้นไปได้นะมันเลาะตรงนี้แหละ
อืม
แล้วไปไหนต่อเนี่ย
ฮะแล้วก็นี่
นั่นไงขึ้น
เอาขึ้นบนเนินเหรอ
ครับผม
แบตหมด
ไม่พูดเหรอ
ประมาณบ่ายโมงครับผมถึงแล้วครับ อะไรนะอะไรนะชื่ออะไรนะ อะไรนะ
เขาหัวช้างอ่ะ
เขาหัวช้างก็ชื่อ
ซาลูโลซาลูโล
สลูโลครับ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ